ประชาชนชาวไทย ฉันน่ะจะกลายเป็นนักโกงที่เก่งที่สุดในโลก คอยดูเถอะ
Digital Content ภูมิใจนำเสนอ Death Slip โดนเกรียนให้เสียงภาษาไทยโดย นายอู หมูหัน
หูฟังในนี้มีแต่ราคาแพงๆจังอยากได้หูฟังถูกๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูในเฟซดีกว่า ลองทักไปดูดีกว่า เฮ้ย มีคนขายอุปกรณ์ราคาถูกด้วยอะ
คอยดูเถอะ ประชาชนชาวไทย
อยากได้โน้ตบุ๊กว่ะ ทำไงดีวะ เฮ้ย คนนี้ขายอุปกรณ์คอมมือสองด้วยว่ะ เดี๋ยวต้องลองทักไปดูละ
โกงได้อีกคนแล้วสินะ
เฮ้ยเพื่อนมันทำอะไรอยู่อะ
อ๋อเนี่ยเพิ่งสั่งโน้ตบุ๊กไปเลยถูกๆเลยเนี่ย ซื้อมือสองจากคนเนี้ย
เอ้ยฉันจำได้นะว่าคนนี้มันโกงอ่ะเอ้ยคนนี้แหละที่โกงฉันเคยเห็นข่าวอยู่นะ
ใช่เหรอไม่เชื่อหรอกเครดิตการค้าเขาก็มี สินค้าที่เขาส่งไปอ่ะก็มีอยู่หลายล็อต ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่คนโกง
<laughs> ได้เงินใช้ฟรีๆแล้วสิ
โอ้ยไอ้เหี้ยสั่งของมาหลายวันแล้วมันไม่ส่งทีวะ
ฉันบอกแล้วมันโกง ไม่เชื่อ
แม่งเอ้ยกูโดนเกลียนไอ้เหี้ย
ฉันลองเปลี่ยนเป้าหมายบ้างดีกว่า
โอ้ไม้กวาดกวาดลำบากจัง เอ้ยเจอร้านขายไม้กวาดพอดีเลย โอ้ส่งฟรีซะด้วย ทักแชทหน่อยดีกว่า
ทำไรวะ
อ๋อจะสั่งไม้กวาดกับคนเนี้ย
เฮ้ยเราก็เคยสั่งจากคนนี้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้รับของเลย
เอาเหรอ
ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อกำลังสั่งไม้กวาดกับคนเนี้ย
อ๋อคนนี้นี่เพิ่งสั่งโน้ตบุ๊กกับมันไป7 วันยังไม่ได้ของเลยอ่ะ
โอ้ยเอ้ยจริงดิ ขายโน้ตบุ๊กด้วยเหรอ
ขายดิ
อ้าว
แล้วนี่มาทำไมอ่ะ
เราก็สั่งจากคนนี้เหมือนกันยังไม่ได้ของเลย
แสดงว่าพวกเราโดนละ
โอ้นี่มันโจรนี่หว่า
ฉันรู้ว่าบ้านมันอยู่ไหน
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไง บ้านนี้แหละ
โอ้ยจริงอะ
ชี้
ฉันได้ตังค์มาแล้ว ฉันหิวมากเลยตอนนี้ไปหาอะไรกินดีกว่า
เฮ้ย ไอ้นี่มันคุ้นๆนี่หว่า
เฮ้ยกระทืบแม่งเลย
ไม่ใช่ครับ จับผิดคนแล้ว
เฮ้ยกระทืบแม่งเลย
ฉันไม่น่าทำเลย
เอาคืนมา
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใจทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ต ควรไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงมือทำจบจันทบุรี
เอาไม้กวาดคืนมา
อย่า
เอาแม่เราคืนมา
ไม่เหลืออะไรเลยชีวิตนี้
คนนี้คนไทยอ้อเจอเล็บค้างร้อง 10 20 30และ40คนนี้คนไทยเอ้ยคนนั้นจานคนนี้จานแต่ว่างงเพราะไม่ได้เป็น10คน
โกงได้อีกคนแล้วสินะ
เฮ้ยจริงดิ
นี้คนไทยเอ้ยพอจะกินเบียร์อ้าวเฮ้ยน้ำ
ขายโน้ตบุ๊กด้วย
ขายดิ
แข็งหมดอากาศร้อนไหมเจ็บคนนี้คนไทยเอ้ยชอบ
แล้วนี่
medium rare ชอบ rare แต่เอาจริงเขาก็ชอบกินดิบซอยจุเช็ดแค่ร้อนขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่เขามีรถที่เปิดประทุนมันก็ต้องเปิดไปก่อนมันเน้นเท่ออกกำลังกายแทบจะตายแคลอรี่นี่แทบกระจายแต่ว่าไปจดที่หมูกระทะกับบุฟเฟ่ช่วย
เดี๋ยวไปดูในเฟซดีกว่า
เดี๋ยวไปดูในเฟซดีกว่าเผื่อจะเจอราคาถูกกว่านี้
ด้วยคนจะเป็นลมไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนมียาดมพกติดอยู่ในกระเป๋าเป้
โอเคได้ เดี๋ยวตอบตามนะ
คน